สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตี๋ปั้นเพจนะครับเรามาติดตามข่าวดีของทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ กันก่อนครับ โดยในวันนี้เนี่ยทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ ก็มีคิวอุ่นเครื่องกับชลบุรี เอฟ ซี ที่สนาม ยู ที เอ Stadium นะครับที่จังหวัดชลบุรี และเอาชนะทีมชลบุรีไปได้ศูนย์ประตูต่อห้าครับ โดยทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ นัดนี้เนี่ยต้องบอกว่าทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ ของเราด้าหน้ายิงกันแบบไม่ซ้ำหน้าเลยนะครับคุณผู้ชมโดยได้ประตูจากบุษดี บุรณะจุฑานนท์ โจนาดูชาวนี่ จิรพลแซ่ลิ้ว ชนสิทธิ์เหมราช และโชติกะเหมือนตาครับ โดยก่อนหน้านี้ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ได้อุ่นเครื่องกับ พี ที สตูล เอฟ ซี นะครับ แล้วก็แพ้ไป สามประตูต่อสอง โดยทัพช้างศึก ยู ยี่สิบ ได้ประตูจากพิคเนต เลาหาวิวัฒน์ในนาทีที่เจ็ดนะครับ และณัฐกรรัตนสุวรรณในนาทีที่ แปดสิบแปด ก็ สู้เต็มที่นะครับในการพบกับสตูลเท่ากับว่าแข่งสองนัด แพ้หนึ่งชนะหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้องดูกันต่อไปว่าพัฒนาการของ ชุด บลูร็อค ยู ยี่สิบ นี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ มาติดตามกันได้ครับ มาต่อกันที่ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม นะครับ ในการลงอุ่นเครื่อง ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย โดยผลการจับสลากนั้นออกมาแล้วนะครับคุณผู้ชม โดยทีมชาติไทยนั้นอยู่ในกลุ่ม B นะครับ โดยจะพบกับเกาหลีใต้ โดยคู่นี้เนี่ยจะเล่นกันในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม ในเวลาเที่ยงคืนตามเวลาประเทศไทยนะครับ ส่วนกลุ่มอื่นมีดังนี้ครับคุณผู้ชม กลุ่ม A ซาอุดิอาระเบียจะพบกับจอร์แดน กลุ่ม C อียิปต์พบกับ ยู เอ อี กลุ่ม D ออสเตรเลียจะพบกับอิรักนะครับ โดยผู้ชนะก็จะเข้าไปเจอกับ ซาอุดิอาระเบียหรือจอร์แดนนะครับ สำหรับรายการดังกล่าว เป็นการเตรียมความพร้อมให้กับทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ในการเตรียมทำศึก เอเชียนคัพ ยู ยี่สิบสาม ที่ประเทศกาตาร์นะครับ ในระหว่างวันที่ สิบห้า เมษายน ถึง สาม พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ถูกจับไปอยู่ในกลุ่ม C ร่วมกับซาอุดิอาระเบีย อิรัก และทาจิกิสถาน และรายการนี้จะคัดเอาทั้งหมด สาม ชาติครึ่งนะครับ เป็นตัวแทนทวีปเอเชีย ไปแข่งขันฟุตบอลชายในมหมหกรรมกีฬาโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศสต่อไปครับคุณผู้ชม ส่วนทางด้านมาดามแป้ง นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลคนล่าสุดนะครับ ก็ สปอร์ตสุดๆครับ เมื่ออนุมัติจ่ายเงิน สนับสนุนที่สองและที่สาม เป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบล้านห้าแสนบาทนะครับ โดยแบ่งเป็นไทยลีกสอง จ่ายในงวดที่สองและงวดที่สามนะครับจำนวน สิบแปด สโมสร โดยเหลืออีกหนึ่งงวดนะครับคุณผู้ชมสโมสรละ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สิบสามล้านห้าแสน บาททีเดียวครับ ไทยลีกสามจ่ายครบทุกงวดแล้วนะครับ รวมทั้งหมด เจ็ดสิบสอง สโมสร สโมสรละ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทครับคุณผู้ชม ส่วนรายละเอียดและขั้นตอนการรับเงินสนับสนุนนะครับ ให้เป็นไปตามระเบียบของสมาคมกีฬาฟุตบอลครับ ถือว่าเป็นข่าวดีของ วงการฟุตบอลไทยเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม นอกเหนือจากนั้น มาดามแป้งยังได้บริจาคเงิน ห้า ล้านบาทเข้าสมาคมฟุตบอลนะครับ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการ ดูแลพนักงานภายในสมาคมฟุตบอลอย่างทั่วถึงนะครับ ถือว่าดีเลยครับ ทั้ง ยังประกาศว่าสภากรรมการชุดนี้นะครับ จะไม่รับเงินเดือนในการทำงานอีกด้วยครับคุณผู้ชม ถือว่าน่าชื่นชมครับสำหรับมาดามแป้งครับ โดยเอฟเฟกต์จากเรื่องนี้เนี่ยส่งผลไปถึง คุณมิติติยภัยรัตน์ประธานสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ ได้ออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก โดยบอกว่าสิ่งที่ผมรู้สึกและรู้สึกประทับใจมากๆ คือความรวดเร็วในการทำงานความโปร่งใสในการนำ ข้อมูลทุกอย่างมาวางบนโต๊ะ และที่สำคัญคือการเปิดรับฟังความคิดเห็นที่สภากรรมการ ได้มีส่วนร่วมอย่างแท้จริง เราได้เห็นปัญหาเราได้รับฟังข้อเท็จจริง จำนวนตัวเลขทั้งรายรับรายจ่ายรวมไปถึง เงินคงเหลือในแต่ละแต่ละบัญชีของทั้งสมาคมและบริษัทไทยลีก เราได้รับรู้สัญญาของคู่สัญญา ของสมาคมและไทยลีกเนื้อหาของสัญญาเป็นอย่างไร ปัญหาคืออะไรหักค่าหัวคิวเท่าไหร่ โดยท่านนายกนวลพันธ์ ได้นำมาเปิดเผยอย่างตรงไปตรงมา โดยเฉพาะตัวเลขในบัญชีที่คงเหลือเงินอยู่จำนวนหนึ่ง แล้วก็เป็นการนำเสนอของนายกสมาคม คุณนวลพันธ์ที่ได้ขออนุมัติในที่ประชุมถึงการขอมติให้นำเงินออกมาใช้จ่ายให้กับสโมสรในระดับ ที สอง และ ที สาม จำนวน สี่สิบจุดห้า ล้านบาท ในเว็บแรกที่ท่านนายกได้นำเสนอตัวเลข สี่สิบจุดห้า ล้านบาทและขออนุมัติสั่งจ่าย ผมปฏิเสธไม่ได้แล้วว่า แทบจะกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เพราะนี่คือหยาดเหงื่อของทุกทีม ประธานสโมสรนักเตะ สตาฟคนดูที่ถูกหมางเมินมานาน ในที่สุดทุกทีมก็ได้รับสักที นอกจากนี้อาจจะยังมีหลายเรื่องที่กำลังอยู่ในช่วงพิจารณาดังนั้น ผมจึงขอเล่าคร่าวๆเท่านี้ก่อน ผมขอขอบพระคุณท่านนายกนวลพันธ์ล่ำซำ ที่ได้เล็งเห็นทุกหยาดเหงื่อของคนฟุตบอล มีค่าเป็นลำดับแรกซึ้งใจมากๆ สี่สิบจุดห้า ล้านก้อนนี้จะต่อชีวิตให้อีกหลายร้อยชีวิตได้มีกำลังใจในการทำอาชีพฟุตบอลต่อไปครับ รักฟุตบอลไทย ให้กำลังใจคนฟุตบอลไทยทุกคน เราจะสู้ไปด้วยกันครับ และนั่นก็คือคำ กล่าวที่โพสต์ เฟซบุ๊ก ของ ท่านมิติติยภัยรัตน์ประธานสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดนะครับคุณผู้ชม ต่อกันที่อดีตทีมชาติอย่างอิสวะสิงห์ทองได้ออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก นะครับ หลังเกมที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเอาชนะ ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดไปได้ สามประตูต่อสองนะครับ โดยอิสวะก็ได้บอกว่านักเตะไทยนั้นมีหน้าที่แค่วิ่งดีใจ เป็นการเปรียบเปรยให้เห็นว่าโควต้าต่างชาติเยอะเกินไป ผมนั่งดูถ่ายทอดสดเห็นอุ้มแอสซิสต์ก็ยินดี เห็นอาร์มหม่งประตูชัยก็ยินดี ยินดีกับบรรดาเหล่านักเตะทีมชาติไทย โชว์ฟอร์มเพื่อเป็นกำลังหลักในทีมชาติไทย ผมแค่คิดว่าถ้าลดโควต้าต่างชาติลงมา เราอาจจะเห็นพรรษากับสุพรรณ battle กันในตำแหน่งเซนเตอร์ เราอาจจะได้เห็นพีรดลกับปกเกล้าชิงเหลี่ยมปั้นเกมในแดนกลาง และเราอาจจะเห็นศศลักษณ์กับธีรพัฒน์เติมเกมสู้กันทางฝั่งซ้าย สุดท้ายอาจจะเป็นทีมชาติไทยที่ได้ประโยชน์ขอบคุณครับ และนั่นก็คือโพสต์ของอิสวะสิงห์ทอง อดีตนักเตะทีมชาติไทยนะครับ ก็รู้แหละครับว่าอาจจะโพสต์ด้วยความหวังดีนะ เจตนาดีนะครับคุณผู้ชม ก็มันก็จริงของของเขาอะนะ เพราะว่าต่างชาติตอนนี้เข้ามาเยอะเหลือเกินนะ
Oh my god.
ไม่รู้ว่าทีมชาติไทยจะเอาแนวทางไหน จะยึดแนวทางไปพรีเมียร์ลีกไหม ไม่ไม่จำกัดโควต้าเลยไหมนะครับ เอาคุณภาพล้วนๆ เอาธุรกิจเข้าฟุตบอลเข้ามาล้วนๆเลยนะครับ ให้นักเตะท้องถิ่นอังกฤษอะไปคัดทีมชาติเอาในลีกสองไหม เอาอย่างนั้นไหมนะครับ หรือว่าจะเอาแบบเจแปนเวนะครับ เล่นกันเองดูกันเอง เอานักเตะญี่ปุ่นอย่างเดียว ไม่ต้องเอานักเตะต่างชาติเลยนะครับ เราต้องเลือกครับฟุตบอลไทยเราจะแบบไหนจะเอาแบบอังกฤษหรือลีกอังกฤษ หรือจะเอาแบบเจลีกญี่ปุ่นนะครับ หรือจะเอาแบบไทยดีไหมคิดกันเองนะครับ เล่นกันแบบพัฒนากันเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับลองไปคิดดูครับสมาคมฟุตบอลไทยนะครับ ก็ฝากไว้คิดแค่นี้นะครับคุณผู้ชม ถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องตี๋ปั้นเพจนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ